นมัสการพระคุณเจ้า ท่านรองอธิการบดี ท่านคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร ท่านคณาจารย์ และสมาชิกเว็บไซต์เกษตรพอเพียง ที่เคารพรักทุกท่าน ได้มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานในพิธีการเปิดงานรวมพลคนพอเพียง ครั้งที่สอง ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ซึ่งเป็นโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร และสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ และที่สำคัญอย่างยิ่งได้เกิดจากความร่วมมือกับ เว็บไซต์เกษตรพอเพียง .com ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จัดขึ้นก็เพื่อให้สมาชิกเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และบุคคลทั่วไป ได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ ทางวิชาการและวิชาชีพ เป็นเวทีที่พวกเรา ซึ่งยึดมั่นตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ได้มีโอกาส สร้างสัมพันธ์ ความรู้ความเข้าใจ และสืบสานปณิธานต่อไปนะคะ ที่จะนำแนวทางพระดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั้งสังคมไทยและสังคมโลกว่า พระราชปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิถีการดำเนินชีวิต เป็นหลักคิด เป็นหลักปฏิบัติ ทั้งครอบครัวสังคมและองค์กรต่างๆ อยากจะกราบเรียนว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้กำหนด อัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเป็นสถาบันที่น้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นวิถีการดำเนินชีวิต เราก็มีการอบรมให้ผู้บริหารบุคลากรคณาจารย์ ได้นำมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำสู่การปฏิบัติ การบริหารมหาวิทยาลัยเราก็ยึดตามแนวพระราชบัญญัติขอโทษตามแนวพระราชปรัชญาของพระองค์ท่าน นะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ นั่นถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ เป็นการร่วมกันที่จะผนึกกำลัง ประสาน ความคิดความเข้าใจ ที่จะเทิดทูนเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน และที่สำคัญยิ่งคือนำพระราชปัญญาของพระองค์ท่านสู่การปฏิบัติ และเป็นการเผยแพร่และถ่ายทอดให้เป็นที่รู้จัก เป็นที่เข้าใจ และนำสู่การปฏิบัติเพื่อสังคมไทยเรา เป็นสังคมที่สงบสุข มีความพอเพียง มีความสมดุล และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยมีความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ มหาวิทยาลัยเป็น สถานที่เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้ให้กับสมาชิกเว็บไซต์เกษตรพอเพียง นะคะ แล้วก็ภาวนาว่าในโอกาสต่อไป มหาวิทยาลัยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกันอีกนะคะ บัดนี้เป็นเวลาสมควรได้ขอเปิดงานรวมพลคนพอเพียงครั้งที่2ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ในโอกาสนี้เนื่องใน พระราชวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครบ รอบพระชนมายุพรรษา 84 พรรษานะคะ ที่ผ่านมา และในโอกาสที่มหาวิทยาลัยก็ครบรอบ 80 ปีในปีนี้นะคะ ซึ่งองค์ประธานกำเนิดก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ เป็นถ้าพูดภาษาสามัญชนก็คือเป็นสมเด็จป้าของพระเจ้าอยู่หัว นะคะ เราชาววไลยอลงกรณ์นะคะก็เทิดทูลเทิดพระเกียรติในพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะคะ ก็ ในโอกาสนี้ได้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ แล้วก็พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบารมีของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ประทานพรให้ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ มีชีวิต อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็สมหวัง แล้วสามารถพัฒนาชีวิตความก้าวหน้าของตัวเองได้ตามแนวพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านอธิการอยู่บนเวทีสักครู่นะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณทวีหอมหวนตัวแทนเว็บไซต์เกษตรพอเพียงนะคะได้เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกให้กับท่านอธิการค่ะ หนักนิดนึงนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่าน อธิการบดี ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้มอบของที่ระลึกให้กับตัวแทนเว็บไซต์เกษตรพอเพียง .com ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ